คนที่ทำเกษตรแบบผมมันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกครับ ที่จะไม่สัมผัสกับสารเคมีอ่ะเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าทั้งสารกำจัดวัชพืช สารกำจัดแมลงพวกนี้นะครับ พวกปุ๋ยเคมีต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าแม้แต่พวกไอ อาหารการกินที่เรากินเข้าไปอ่ะ พวกผักผลไม้ต่างมันก็มีสารตกค้างทั้งนั้นแหละนะครับทำให้ผมรู้สึกว่ามันมีอาการเวียนหัวบ่อยๆอ่ะแล้วก็ คันตามตัวตามอะไรนะเห็นไหมครับเนี่ย นะฮะเป็นผื่นเป็นอะไรเนี่ย แล้วก็มือชาเวลาที่ตื่นมาแล้วก็รู้สึกว่ามันชาปลายมือปลายเท้าโดยไม่ทราบสาเหตุอะไรเลยนะครับ ปวดตึงเนี่ยปวดตึงตรงนี้ตึงขึ้นท้ายทอยตึงลงไปนะฮะ บางครั้งเนี่ย ลุกขึ้นมาตอนกลางคืนเนี่ยขาเป็นตะคริวอย่างเงี้ยนะฮะบางทีนะเรานั่งเรารีบลุกเนี่ยหน้ามืดวืบไปเหมือนจะหงายหลังไปเลยอะครับนะก็เลย ไปลองไปตรวจเลือดลองดูนะครับไปตรวจเลือดก็เพราะว่ามันมี สารพิษตกค้างในเลือดอะมากเกินไปเกินค่ามาตรฐานนะครับอยู่ในระยะที่อันตรายนะฮะเขาก็แนะนำให้เอารางจืดที่มันเป็นสมุนไพรรางจืดอะเนาะนะตามบ้านเราเนะมาต้มทานนะครับ ทานมาระยะหนึ่งแล้วก็พอดีผมไปเจอเนี่ยนะชารางจืดตราไทยเฮิร์บเนี่ยอยู่ใน TikTok ผมก็เลยสั่งมาทานลองดู ปรากฏว่ามันรสชาติมันหอมดีอะรสชาติดีแล้วมันหวานได้ ส่วนประกอบของที่มันมีหญ้าหวานอยู่อะมันก็หวานหวานแบบธรรมชาติเนาะชอบเลยนะครับชอบเลยนี่ก็ทานต่อเนื่องมาเหลือซองสุดท้ายแล้วครับนี่อันนี้มันมี10ซองนะครับ1ห่อมี10ซองเนี่ยผมก็ทานมาติดต่อกันเนี่ยก็9วันกับ10วันกับนี่แล้วทานก่อนนอนเช้ามามันทำให้รู้สึกว่ามันสดชื่นครับกระปรี้กระเปร่าแล้วอาการที่เวียนหัวตึงๆพวกเนี้ยตึงตามไหล่ตามก้านคอท้ายทอยลงไปเนี่ย มันก็เบามันก็เหมือนกับว่าร่างกายเราเบามันไม่หนักเหมือนแต่ก่อนแล้วก็ไอ้ปลายมือปลายเท้าอ่ะจากที่มันชามันก็เริ่มดีขึ้นนะครับผมชอบชงในน้ำร้อนมากกว่ามันชงได้ทั้งในน้ำร้อนและน้ำเย็นนะแล้วในซองเนี่ยมันมีสมุนไพรตั้ง10ชนิดอ่ะมีชาเขียวมะลินะครับซึ่งมันหอมอ่ะใบเตยพวกสมอหญ้าใต้ใบพวกนี้ครับแล้วก็มันมีสมุนไพรที่มันช่วยในการบำรุงตับบำรุงไตด้วยเลยทำให้เราทานได้ต่อเนื่องไอเนี้ยมันทานต่อเนื่องได้1เดือนเลยนะครับ แล้วตอนนี้ถ้าชาสมุนไพรไทยเฮิร์บน่ะ ซื้อ1เขาแถม2ด้วยนะครับเป็น3ซองนะครับซื้อ1เหมือนกับได้3อะครับ เห็นไหมทุกคนแค่แช่แป๊บเดียวอ่ะมันก็ออกเป็นน้ำสีเขียวแล้ว นี่ หอมอ่ะ ถ้าใครอยากจะเอาไปลองชงดื่มเหมือนกับผมแล้วนะฮะเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้ลองกดเอาไปลองชงทานดูนะครับไปขับล้างสารพิษออกจากร่างกาย